วันนี้ก็พามาดู สำหรับคนที่หวงกิ่งนะครับ คือไม่อยากที่จะแต่งกิ่งออก เนื่องจากกิ่งมันกระชั้นชิดเกินนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งล่างเนาะ กิ่งนี้เป็นกิ่งบน ซึ่งมันขนานกันครับ เป็นระนาบเดียวกัน แทนที่เราจะตัดกิ่งนี้ออก เราก็เอามาดามครับ เอามาดามเป็นกิ่งเดียวกันเลย ซึ่งการดาม พอดามติดของผมประมาณสามอาทิตย์ครับ สามอาทิตย์ดามติดแล้วเนาะ มันก็เริ่มกิ่ว แผลก็เริ่มสนิทครับ เห็นไหมเพื่อนๆ แผลก็เริ่มสนิทนะ เราก็ทำการตัดครับ ตัดกิ่งที่เล็กกว่าครับ กิ่งใหญ่แล้วก็ไว้เป็นกิ่งที่จะไว้ลูกเนาะ กิ่งที่จะไว้ลูก มันก็สมานแผลกันได้เป็นอย่างดีครับ เราไม่ต้องตัดกิ่งนี้ทิ้ง เราก็เอาเป็นการค้ำยันไปในตัวครับ เนื่องจาก อนาคตเนาะ เราไม่ต้องโยงอะไรมากมายครับ แล้วก็เรามีกิ่งที่จะค้ำยันกันสองกิ่ง เพื่อไม่ให้มันถ่วงลงมากเกินไปครับ ผมก็ทยอยทำเรื่อยๆเนาะ ว่างเมื่อไหร่ก็มาทำเมื่อนั้นครับ เช่นกิ่งนี้ครับ เป็นกิ่งเล็กเนาะ กิ่งเล็กที่อยู่กิ่งใต้ แล้วก็มัน มันติดเรียบร้อยแล้วครับ ติดเรียบร้อยแล้วผมก็เลยทำการตัด กิ่งล่างออกเนาะ เนื่องจากกิ่งมันเล็กกว่า การพยุงของมันน่าจะดีกว่าครับกิ่งใหญ่ แล้วเราก็มัด มัดผ้าเทปไว้ไม่ให้มันฉีกขาดในช่วงแรกก่อนครับ ช่วยมันก่อนในช่วงแรก ก็ค่อยๆทยอยทำเรื่อยๆเนาะ อย่างเช่นต้นนี้ครับ ต้นนี้มันมีสามกิ่งเนาะที่ซ้อนกัน เราก็เอากิ่งกลางนี้ฮะ ถ้าเราไม่ตัดทิ้งเนาะ ถ้าเราเสียดายกิ่ง เราก็เอามารวบไว้ แล้วก็เปิดแผลทั้งสองข้างครับ เพื่อให้มันสมานกัน ทิ้งไว้สักประมาณสักสามอาทิตย์ครับ เดี๋ยวมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ทำการตัดกิ่งเล็กกว่าเนาะ เพราะกิ่งนี้กิ่งเล็กกว่า เราก็ตัดยอดในส่วนของที่เราทำแผลไว้ครับ มันเป็นการ ที่แบบเราไม่ต้องเสียดายกิ่งครับ ก็จากประสบการณ์เนาะ เราไม่ต้องลอกเปลือกให้ลึกเกินครับ ไม่ต้องผ่าให้ถึงครึ่งหนึ่ง เพราะว่าการที่ทำให้เปิดแผลลึกเกินครับ มันจะทำให้กิ่งมันมันหัก มันหักได้ เราก็ไม่ต้องเปิด แผลมันลึกเกินนะครับ ต้นนี้เราก็ เอามาทาบไว้ประมาณสามอาทิตย์แล้วครับ แล้วก็แกะแผล มันก็สมานกันดีครับ เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ตอนนี้มันก็ส่งเป็นยอดเดียวกันเนาะ เราก็ทำการตัด กิ่งที่เล็กกว่า เนื่องจากอาหารมันน้อยกว่าเนาะ แล้วก็เพียงแต่มันมารวมอาหารไว้กิ่งเดียวกัน เป็นโอชีครับต้นนี้ครับ โอชี เป็นหนามดำเนาะ หลังจากเปลี่ยนสายพันธุ์ได้ประมาณสัก ห้าเดือนกว่าๆจะหกเดือนครับ วันที่ยี่สิบห้านี้จะหกเดือนแล้วก็สูงก็ จากที่เราเสียบไปเนาะ จากตาที่เราเสียบขึ้นไป ก็ตอนนี้ก็ประมาณเมตรกว่าๆแล้วครับ และรวมกับต้นตอพื้นบ้านเนาะ ตอนนี้ก็สูงประมาณสองเมตร สองเมตรสามสิบครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมแค่นี้ก่อนนะครับ